อย่างที่พวกเราได้เห็นกิจกรรมวัดทาง เฟซบุ๊ก ไทม์ไลน์ต่างๆนะครับ เราเห็นว่าวัดพิชัยญาตินั้นได้มีการเปลี่ยนแปลง และก็ได้มีโยมอุปถัมภ์ก็คือคุณแม่พรเพ็ญเดชวิไลศรีนั่นเอง กราบขอบคุณและอนุโมทนาบุญคุณแม่เป็นอย่างสูงนะครับ
ก็มีความรู้สึกดีใจนะครับว่าวัดเราได้มี พระเดชพระคุณนำ ลูกทีมทั้งพระภิกษุสามเณรในการทำความสะอาดก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับก็ดีใจปลื้มปิตินะครับที่เห็นวัดเราได้มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็ ดีใจครับขอบคุณครับ
วันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งนะกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะพระภิกษุสามเณรวัดพิชยญาติการามนะก็ได้ลงทำกิจวัตร นะทำหน้าที่ นะ ทุกวันนะวันนี้ก็ได้มาทำตรง นะหน้าศาลา ปฏิบัติธรรมสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สภา ซึ่งวันพรุ่งนี้นะจะมีนะพิธีบำเพ็ญกุศล นะทักษิณานุประทานนะถวายแด่เจ้าพระคุณสมเด็จ นะ วันนี้ก็ได้รับนะ นะความอุปถัมภ์ จากนะ โยมแม่ดอกเตอรพรเพ็ญเดชวิไลศรีนะที่ได้ถวาย นะเครื่อง นะฉีดน้ำ นะแล้วก็ไม้กวาด นะแล้วก็ นะอุปกรณ์นะต่างๆที่ทำความสะอาด ในโอกาสนี้ก็ต้องขออนุโมทนาชื่นชม นะในกุศลเจตนาที่ได้ เห็นนะค่าเห็นประโยชน์นะของการ นะทำความทำความสะอาดนะจึงได้ นะน้อมถวาย นะเครื่องอุปกรณ์ดังกล่าว เพราะนั้นวันนี้พระภิกษุสามเณรได้มาทำด้วยเหตุที่ว่าวันพรุ่งนี้จะได้ มีนะพิธีบำเพ็ญกุศลดังกล่าว จึงขอ อนุโมทนาขอบคุณนะลูกพระลูกเณรที่ออกมาร่วมกันนะครับทำความสะอาด นะฮะทุกท่านทุกคนที่ไม่ได้เห็นแก่ความ ทุกรูปนะที่ไม่ได้เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยและก็ขออนุโมทนาต่อญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ดูคลิปนี้และได้อนุโมทนากับนะพระภิกษุสามเณรไปด้วย และในโอกาสนี้อาตมาภาพก็ต้องขอนะ นะเจริญพรชักชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้นะที่เป็นญาติโยมที่เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเนาะก็ ถ้าหากว่างวันพรุ่งนี้ก็นะได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน นะน้อมถวายแด่หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จในเวลานะสิบนาฬิกาเป็นต้นไปในวันพรุ่งนี้ นั้นโอกาสนี้ก็ขอ ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะผู้ดูคลิปนี้นะจงได้นะอนุโมทนาแล้วก็นะมีนะ ความสุขกายสบายใจนะปราศจากทุกโศกโรคภัยด้วยอานิสงส์ที่พระภิกษุสามเณรได้ร่วมกันนะปัดกวาดกุฏิเสนาสนะวิหารลานพระเจดีย์นะทุกวันขออานิสงส์ทั้งหลายทั้งปวงนี้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความดีงามพบเจอแต่ความสุขทั้งกลางวันและกลางคืนขอเจริญพร